สวัสดีค่ะ บัวบุษบง story ยินดีต้อนรับนะคะ คลิปนี้เราอยู่กันที่ภูผาม่าน The Rock View Point ที่แขวงคำม่วน สปป.ลาวนะคะ ที่นี่เราจะเห็นวิวของภูเขาสวยงามค่ะ เป็นทิวเขาเอ่อซึ่งสลับซับซ้อนลดหลั่นกันลงไปนะคะ และก็หินบริเวณนี้นะคะ เขาเรียกกันว่าหินหนามหน่อค่ะ สันนิษฐานว่าพื้นที่บริเวณนี้เคยเป็นทะเลมาก่อนค่ะคุณผู้ชม และนอกจากนั้นนะคะที่นี่ก็จะมีที่พักซึ่งเป็นที่พักแบบแคปซูลค่ะทุกคน ก็จะตั้งเรียงรายกันอยู่ภายในบริเวณใกล้ๆผืนป่าบริเวณนี้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นจุดชมวิวซึ่งมีชื่อเสียงของภูผาม่านค่ะ นอกจากนี้นะคะที่ภูผาม่านก็จะมีกิจกรรมหนึ่งนะคะ ซึ่งตื่นเต้นนะคะ ใครที่มาที่ภูผาม่านก็อดไม่ได้ที่จะเข้าร่วมกิจกรรมนี้ นั่นก็คือกิจกรรมการโหน zip line และก็การปีนเขานั่นเองค่ะคุณผู้ชม ซึ่งในการที่จะโหน zip line หรือปีนเขานะคะ ก็ต้องได้รับการแนะนำได้รับการ train จากเจ้าหน้าที่ที่มีความเชี่ยวชาญก่อนนะคะ ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็จะแนะนำแล้วก็สอนให้เรารู้จักการใช้ safety belt นี่นะคะ วิธีการล็อก belt นะคะ การปลด belt นะคะ ทำอย่างไรที่จะให้เราปลอดภัยที่สุดนะคะ ซึ่งขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆเลยนะคะ เนื่องจากว่าในการโหน zip line หรือการปีนเขานะคะจะไม่มีเจ้าหน้าที่ใกล้ชิดตัวเรานะคะ เราจะต้องช่วยเหลือตัวเอง เพราะฉะนั้นเราจึงต้องฝึกการใช้เครื่องมือต่างๆ ให้เชี่ยวชาญแล้วก็จำให้ได้เลยนะคะ ซึ่งในการโหน zip line เนี่ยนะคะขณะที่กำลังจะเข้าใกล้จุดสิ้นสุดนะคะ ก็จะมีกล่องแบบนี้นะคะ อยู่ด้านหน้าเรานะคะ ถ้าเราเข้าไปตรงๆนะคะ หน้าเราก็อาจจะไปกระแทกกับกล่องตรงนี้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะแนะนำให้เราหันหน้าออกทางด้านข้างเล็กน้อยนะคะ เพื่อที่ใบหน้าของเราจะได้ไม่ต้องไปกระแทกกับกล่องสี่เหลี่ยมด้านหน้านะคะ ในขั้นตอนของการโหน zip line นี้นะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะแนะนำ เอ่อ พวกนักท่องเที่ยวที่เข้าร่วมกิจกรรมนะคะ อย่างใกล้ชิดนะคะ ดูแต่ละบุคคลจนกระทั่งทุกๆคนสามารถที่จะใช้เครื่องมือกันได้อย่างคล่องแคล่วนะคะ ซึ่งในขั้นตอนนี้นะคะ บัวบุษบงก็ใช้เวลาค่อนข้างนาน เพราะว่าวิธีการเอ่อสวม belt นะคะ แล้วก็ปลดล็อก belt นะคะ ตอนที่เราไปคล้องกับเอ่อจุดที่ปลอดภัยนะคะ ใช้เวลานานมากนะคะ แต่บางคนที่เขาเคย เขาเคยโหน zip line นะคะ เขาก็จะใช้เวลาเรียนรู้ตรงจุดนี้ไม่นานนะคะ แต่ก็บอกได้เลยนะคะว่าสำหรับท่านที่เอ่อโหน zip line เป็นครั้งแรกนะคะ ก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ยุ่งยากอะไรนักหนาเลยนะคะ ทุกคนสามารถทำได้ค่ะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการโหน zip line นะคะ เอ่อ เจ้าหน้าที่ก็จะบอกให้เราทำตัวตามสบายๆนะคะ ไม่ต้องเกร็งค่ะ ค่ะ พอพ้นจาก เอ่อ ขั้นตอนการโหน zip line นะ เจ้าหน้าที่ก็จะมา train เราในเรื่องของการปีนป่ายเขานะคะ ซึ่งในเรื่องของการปีนป่ายเขาก็เช่นกันนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็น เอ่อ แนะนำวิธีการนะคะว่าเราจะต้องเอา belt เนี่ยไป ไปสวมตรงจุดที่เขากำหนดไว้อย่างไรนะคะ ซึ่งสาย belt นี้นะคะก็จะมีอยู่สองสายนะคะ ตามที่ท่านเห็นในภาพเลยนะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะกำชับนะคะว่าห้ามปลดสาย belt พร้อมกันสองสายโดยเด็ดขาด เพื่อความปลอดภัยของเอ่อนักท่องเที่ยวและก็ผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมนะคะ เราจะต้องปลดสาย belt ทีละสายไปแขวนไว้เอ่อเหนือเหนือช่องที่เราจะขึ้นไปนะคะ แล้วก็ค่อยปลดอีกสายหนึ่งเอ่อขึ้นไปแขวนนะคะ แล้วตัวเราก็ค่อยๆไต่ขึ้นไปตามที่เราต้องการเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะ หลังจากที่ทุกคนพร้อมแล้วนะคะ ก็จะมาเตรียมพร้อมยังจุดแรกที่จะทำการโหน zip line ค่ะ บัวบุษบงก็เข้าคิวรอไว้นะคะ เช็คความปลอดภัยทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็เตรียมโหน zip line ค่ะ
อ่ะ พร้อมแล้วก็ไป จอย
ของของคุณนุก เดี๋ยวฝากน้องเขาคนสุดท้ายนะ
นี้ <laughs> เป็นไงบ้างหันหน้ามา เป็นไงบ้าง
โอ้ดีมากเลย
เนอะโอเค
โอ้ตื่นเต้นครั้งแรกในชีวิตค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลย
เมื่อเราโหน zip line ไปยังปลายทางของแต่ละสายแล้วนะคะ เราก็จะต้องปีนเขาขึ้นไปประมาณนี้นะคะ เพื่อที่จะไปโหน zip line สายต่อไปค่ะ คุณผู้ชมคะ นี่แหละค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ
ไปเลยเหรอ
มันฝั่งเดียวกันครู
ครับ
มันฝั่งเดียวกัน
อย่าหนึ่งสองสาม
อ่าไม่เป็นไรรู้ก็แล้วกัน ตอนแกะระวัง
หลังจากโหน zip line ไปมาแล้วนะคะ ก็มาถึงตรงนี้ค่ะ เดินข้ามสะพานแขวนค่ะ คุณผู้ชม
ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นมากเลย โอ้ มันเนี่ยค่ะเป็นเป็นทางเดินแบบเนี้ยค่ะ แล้วก็เป็นลวดสลิงนะคะ ทุกคนจะต้อง safety ค่ะทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้คือภูผาม่านค่ะ ภูผาม่านแขวงคำม่วนสปป.ลาวค่ะ ทุกคน เนี่ยค่ะพี่บัวก็เอ่อนั่งเอ่อโหนสลิงมาจากด้านนู้นหนึ่งรอบสองรอบสามรอบมาตรงนี้แล้วก็เดินสะพานมานะคะ ทุกคนค่ะ แทนแทนโอ้ยตื่นเต้นมากค่ะ
เรามาถึงจุดนี้นะคะ เราก็ต้องเดินข้ามสะพานแขวนค่ะ ไปยังเบื้องหลังเห็นไหมคะ ตรงนั้นนะคะ เมื่อสิ้นสุดสะพานแขวนแล้วเราก็ต้องปีนเขาขึ้นไป แล้วก็ปีนเขาลงมา เพื่อที่จะเดินบนทางเดิน เขาเรียกว่าตาข่ายใยแมลงมุมค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินตาข่ายใยแมลงมุมนะคะ ซึ่งตรงนี้บัวบุษบงค่อนข้างจะเวียนหัวมากๆเลยค่ะ เอ่อ ต้องหยุดพักหลายครั้งเลยค่ะ จากตาข่ายใยแมลงมุมนะคะ เราก็ขึ้นไปถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกค่ะ เห็นไหมคะนั่นนะคะ สะพานแขวนแล้วก็ตาข่ายใยแมลงมุม แล้วก็มายังจุดตรงนี้ซึ่งเป็นจุดที่ เอ่อ นักท่องเที่ยวต้องมาถ่ายภาพนะคะ ถ้าใครที่ไปโหน zip line ที่ภูผาม่านอย่าพลาดจุดนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เตรียมปีนเขาขึ้นไป เพื่อที่จะขึ้นไปยังจุดสูงสุดของบริเวณนี้นะคะ จุดสูงสุดของภูผาม่านแห่งนี้ค่ะทุกคน และแล้วเราก็มาถึงที่จุดสูงสุดของภูผาม่านค่ะ จะเห็นวิวภูผาม่าน ส มร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ ทุกคนก็สาละวนถ่ายภาพนะคะ เพื่อเก็บไว้เป็นที่ระลึกกันนะคะ โห เพราะว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ก็ใช้เวลาค่อนข้างนานนะคะทุกคน แต่บอกเลยค่ะ คุ้มค่ามากๆ เพราะว่าเป็นวิวที่สวยงาม ลมพัดเย็นสบายค่ะ หลังจากนั้นเราก็เตรียมตัวโหนสลิงกลับค่ะ ก็จะเป็นแนววงกลมนะคะ
พร้อมบ่ ไป
บัวบุษบงสุดยอด กด subscribe ด้วยนะคะ
หลังจากนั้นนะคะเราก็เดินเท้าอีกเล็กน้อย เพื่อที่จะมาปีนขึ้นไปบนต้นไม้แล้วก็เดินข้ามเชือกตรงนี้นะคะ เพื่อจะไปยังจุดสุดท้ายที่จะโหนสลิงกลับค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ นี่เป็นการโหน zipline ในจุดสุดท้ายของทริปนี้นะคะ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงจุดสิ้นสุดของการโหน zipline นะคะ ซึ่งก็จะเป็นการโหน zipline เป็นวงกลมนะคะ นี่ค่ะ ด้านขวามือที่ของบัวบุษบงนะคะ ก็จะเป็นที่พักนะคะ
จับเชือกจับเชือกจับเชือก
เป็นที่พักแบบ
จับเชือก
แบบแคปซูลนะคะ แต่ว่าเรามองไม่เห็นที่พักเพราะว่าต้นไม้บังหมดค่ะทุกคน ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิป และก็มาร่วมผจญภัยในการโหน zipline ที่ภูผาม่าน The Rock View Point แขวงคำม่วน สปป.ลาวด้วยกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ถ้าท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมนะคะ ให้กำลังใจบัวบุษบง story ด้วยค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกท่านค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ